วันนี้เรามากันที่ ระเบียงกาแฟนะครับ วันนี้เรามา ขี่รถไปดูสถานการณ์น้ำท่วมมานะครับแล้วก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยว นี่บรรยากาศที่ ระเบียงกาแฟ อยู่ที่สวรรคโลกนะครับผู้คนก็ หลั่งไหลเข้ามา เที่ยวชมนะครับเมื่อกี้เพิ่งออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมา เนี่ยจะส่งให้ดูหน่อย เกียดเดินมาแล้วกินจนอิ่มแล้วนู่นครับร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณนะครับมีขนมเบื้องมีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่าง นะครับอืม คนเมืองก็จะมาถ่ายรูปกับ ธรรมชาตินะครับมีควายมีอะไรหลายอย่าง นะฮะ ผมมาทุกวันก็ยังว่าได้ <laughs> มาทุกวันนะครับอืม นี่ครับคนไกลๆเขาก็มาเที่ยวนะเรามันคนใกล้บ้าน มาก็เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเขาเกงขาสั้นกีฬา นะครับ นี่ครับ เดินมา มาทุกวันก็ว่าได้ส่งลูกสาวก็แวะมานะครับ แวะมากินชาเขียวกินกาแฟอะไรไปอยู่คนเดียวครับ อืม คนเมืองเขาก็มานะครับบรรยากาศดีมากนะครับ อืม อืมนั่งอย่างนั้นไม่เหมาะนะครับนี่นั่งไม่เหมาะนั่งไม่เหมาะใส่กระโปรงนั่งระเบียงไม่เหมาะนะครับ อืม นะ อืม นี่เขาก็ถ่ายเข้ามาประจำทุกวัน <laughs> ยังไม่เบื่อนะครับ หนุ่มๆเด็กๆอ่ะ อืม มันไม่ชัดอ่ะ เม้งก็มาเนี่ยอ่ะ มา ไปข้างล่างดีกว่าวะ เองเอง นุ่นนั่งไม่ไหวเลย ไปแล้วครับวันนี้ร้อนพอแล้ว วันนี้เราขี่มอไซค์มานะ สวัสดีครับ เนี่ย นี่ เราขี่มอไซค์คันนี้มานะครับ เอส อาร์ พาเที่ยวดูสถานการณ์น้ำดูหวยหน่อยไหม ตวิทย์ไหมฮะ อ๋อนี่ไงรถทัวร์เมื่อกี้ นี่อยู่หลังปั๊มนะครับอยู่หลังปั๊ม ได้อะไรดี นี่สองแปดหนึ่งสองใบ เอส อาร์ พาเที่ยว สองร้อย อันนี้หมดอีกแล้วหนึ่งพัน สองแปดหนึ่งสิจ๊ะเก้าสามสองสองแปดหนึ่ง ตอนสามร้อยสักครู่นะครับ ไม่เคยถูกสักงวด เดี๋ยวเก่งๆจะไปทำ แบบ YouTube ที่ว่าทำแบบ เดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะครับ แบบพวก ยูทูบเบอร์ นะ ไปได้เวลากลับบ้าน